เอาละครับและในตอนนี้นะครับ Garage Story มาอยู่ในบรรยากาศของงานช้าง Classic Car Festival สองพันยี่สิบ ครับ ถือเป็นกิจกรรมครั้งแรกของสนามช้าง International Circuit นะครับที่มีการรวบรวมรถ classic car มาในจำนวนที่เยอะมากที่สุดครับในประเทศไทยในครั้งนี้ แล้วก็จะเห็นว่าตัวรถที่มาร่วมเนี่ยหลากหลายมากครับ มีรถตั้งแต่ยุค ห้าสิบ ไปจนถึงตัวรถยุค เก้าสิบ ไล่มาจนถึงรถสปอร์ต รถซูเปอร์คาร์มาจนถึงรถ อี วี เลยครับในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการรวมตัวรถที่หลากหลายมาก แล้วก็มีกิจกรรมที่มีการวิ่งแยกกันเป็นรุ่นๆในแต่ละช่วงปี ไปชมบรรยากาศของ Garage Story ในสัปดาห์นี้กันครับ เอาละครับและในตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของวันที่จัดงานแล้วนะครับ กับงานช้างคลาสสิก สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของงานช้างคลาสสิก แล้วก็ในตอนนี้ครับ ผมมาอยู่กับนักรักอังกฤษนะครับ คุณนุกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่
โอ้โห คุณนุกครับ หลังจากที่เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้ามาที่มีพาเหรดเช้ามาถึงช่วงกลางวันเป็นไงบ้างครับ
ก็เอ่อจะเห็นรถหลากหลายเพิ่มขึ้นจำนวนก็มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างพาเหรดเช้าเนี่ยเอ่อกับพาเหรดกลางวันอย่างที่เห็นจำนวนนี้เกินเกินเท่าตัว
ครับ
เช้านี้อาจจะยังไม่ค่อยตื่นกันหรือว่ามาช้ากันหน่อย แต่ว่าพอเป็นพาเหรดกลางวันเนี่ยเท่าที่เห็นเมื่อสักครู่น่าจะเกินร้อยคัน
ครับ ครับ
นะครับก็รถหลากหลายมากตั้งแต่ ห้าสิบ ไล่ไปจนกระทั่งถึงแบบรถซุปเปอร์คาร์ในยุคปัจจุบันด้วย
อืมซึ่งเดี๋ยวในช่วงนี้ของรายการคุณนุกจะพาชมรถตั้งแต่ยุคเริ่มต้นยุค
ครับ
ห้าสิบ แล้วก็ไล่ขึ้นไป
ครับครับ
จนถึงประมาณสัก แปดสิบ ไหมครับ
ประมาณนั้นได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวค่อยส่งต่อให้ partner คุณพัม
อ๋อ คุณพัมนะครับ
ใช่ครับ
อ่า ในบรรยากาศตอนนี้รถใน pit ทั้งหมดเลยเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเกือบร้อยคัน
เอ่อถ้าเฉพาะ ห้าสิบ ถึง เก้าสิบ ก็เป็นร้อยฮะ
เป็นร้อยอ๋อ
ใช่ครับร้อยกว่าฮะ
ครับร้อยกว่าด้วย แต่ว่าในงานนี้อย่างที่บอกเลยจำนวนตอนนี้ที่ลงทะเบียนแล้วก็ที่
ใช่ ทั้งหมดสองร้อยเกินสองร้อยเจ็ดสิบคันครับ
เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ คันนะครับเดี๋ยว
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้กับบรรยากาศยังไงเราจะต้องรีบเดินเร็วๆนะเดี๋ยวจะได้แบบ
ครับจะได้ดูได้หลากหลายขึ้นเพราะว่าบางส่วนนี้ก็วิ่งอยู่ในสนามณขณะนี้ตอนที่เราคุยอยู่นี้นะฮะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ มาดูกันข้างหลังนี้เลยฮะ
ฮะเอาเอาแรกๆก่อนก็ทางนู้นก็จะมีส่วนหนึ่งตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นมินินะครับ
โอ้โห ใกล้ดิ
Mark One นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เห็นอยู่ Mustang นะครับคันนี้เป็นปีอ่ะเจอเจ้าของรถพอดี
ครับ อ๋อ สวัสดีครับ
คุณโก้ครับ
ดีครับดีครับดี
คุณโก้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับดีครับดีครับดีครับ
ครับผม
ครับ
อ่า คุณโก้ครับวันนี้เอามาแซง
Mustang ปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดครับ
ครับ
ฮะก็เครื่องยนต์เดิม วี แปด ห้าพันแปดร้อย ซีซี
โอ้
ฮะ
ใน เสน่ห์ของตัว Mustang ตัวปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เนี่ยคืออะไรครับความแตกต่าง
ครับ ความแตกต่างมันมันจะมีคือว่าอ่ามันจะไม่ใหญ่ไปหรือเล็กไป ปี หกห้าหกหก
อืม
จะเล็กกว่านี้ฮะ
อือฮึ
ปี หกเก้าเจ็ดศูนย์ มันก็จะใหญ่เลยเหมือนจอห์นวิกจอห์นวิกอ่าอันนี้คือเหมือนรุ่นเดียวกับอิลินอร์อ่านิโคลัสเคจเนี้ยครับมันก็จะ
อ่า ฮะ ครับ
อ่า
ไซส์กลางๆฮะ
อ๋อ
แล้วก็มีความคลาสสิกเสียงดังไว้ก่อนฮะแต่ไปไม่เร็วฮะ จิโก้ร้อยเมตรฮะ
<laughs> โอ้แต่เมื่อกี้นี้ผมเห็นคุณโก้ทางตรงนี้ก็ลากเต็มเลยนะฮะ
อ๋อมันก็ก็มันก็ไปตามตามเท่าที่มันไปได้ฮะสามสามโลลิตรฮะ
อ๋อ
กำกำลัง
สามโลลิตร
กำลังเขาเหลือเฟือพอสมควรเพราะว่าเขา วี แปด
ใช่ฮะ
อ่า
torque มันก็ยังพอพอเหลืออยู่ฮะทำความเร็วพอได้
อ๋อ อ๋อ ครับ ได้ครับ เดี๋ยวทีมขอกลับเข้ามาดูเจาะรายละเอียดของตัวรถเพิ่มเติมนะครับคุณโก้ครับ
อ่าได้ ได้ ครับผมยินดีครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราเดินต่อกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ครับ
อย่างอันนี้ก็จะเป็น
คันนี้คันนี้คันนี้พิเศษหน่อยนะครับหลายคนจะจะเคยเห็นมินิที่เป็นอย่างนี้แล้วเป็น Mark One อะไรเงี้ยฮะแต่คันนี้เนี่ยคือเป็น
ครับ
Morris Mini นะฮะอ่าแล้วก็ที่สำคัญคือนี่เป็นออสเตรเลียเป็นมินิออสเตรเลียก็คือเป็น Australian spec นะครับเจ้าของอยู่นี่พอดีครับอ่า
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกอล์ฟ
คุณขอบช่วยเล่าถึง Australian spec หน่อยครับ
คือโดย Mark One ปกติเนี่ยจะเป็นกระจกสไลด์ แต่เนี้ยมันเป็นมีหูช้างแล้วก็
อ๋อใช่
กระจกสามารถหมุนได้ ซึ่งจะค่อนข้างแปลกตากว่าสเปคอังกฤษทั่ว
ครับ
ๆ ไปอะครับ
อ๋อ ทางด้านหน้าเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับ นี่เป็นห้องเครื่อง ด้านหน้าก็เหมือนค่อนข้างเหมือนกันหมด
ครับ
ไม่ไม่ไม่ต่างครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้ยินว่าไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งกับเครื่องเพื่อมางานนี้ทำอะไรนะครับ
เอาผมไปเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ครับ เป็น twin carbu
อ๋อ
เพื่อมางานนี้เลยเพราะ
เพื่อมางานนี้
แล้วอันนี้
เรารู้ว่าระยะสนามมันค่อนข้างยาว
หน้าขับครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
หน้าหน้าหน้าทดลอง
น่าทดลองเนี่ยครับ
คืออย่างโอกาสที่เราจะได้นำรถมาวิ่งในสนามแบบนี้มันไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะฮะโดยเฉพาะยิ่งสนามระดับอินเตอร์อย่างอย่างช้าง
ครับ
International Circuit
ครับ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราเตรียมรถให้มันพร้อมเราก็จะสนุกสนานกว่าเราก็จะได้ทำรถจูนให้มันเหมาะกับสนามกับการวิ่งในที่ต่างๆด้านหลังก็จะเป็น Volkswagen นะครับ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นซูเปอร์
ครับ
นะครับผมไม่ชำนาญเรื่อง Volkswagen เท่าไหร่อ่าแต่ว่า
ดูได้ สังเกตได้จากทรงของไฟแล้วก็แนวองศาตั้งนะครับ
ใช่ครับ รุ่นก็จะใหม่ขึ้นมานิดนึง
ครับ
ส่วนเจ้านั่นก็เป็น Morris Minor ซึ่งปัจจุบันนี้หาดูยากแล้ว
โอ้ ใช่ครับ
นะครับ Morris Minor อันนี้ต้องบอกว่าเป็นญาติเป็นญาติกันกับเจ้ามินิ Morris Mini นะครับแต่ว่า
ครับ
Morris Minor คันนี้ก็นำเข้ามาจากออสเตรเลีย
ครับ
ซึ่งเจ้าของคือคุณมิ้งเนี่ยไปเรียนที่นู่น
อ๋อ
แล้วก็นำกลับมาเอง
ครับ
นะครับ
อืมเรียกว่าในความเป็นมาของรถแต่ละคันเนี่ย
โอเค
อย่างรถอันนี้คือสิทธิ์นักเรียนที่เป็นสิทธิ์ของตัวเองเลย
ใช่ ใช่ครับเขาขับอยู่สมัยเรียนที่ที่มหาวิทยาลัยที่ออสเตรเลีย
ครับ
เขาก็รู้สึกผูกพันกับรถมาก
ครับ
อยากจะเอารถกลับมาใช้ที่นี่ด้วยนะหลายคนอาจจะชอบว่าต้องเป็นรถที่มีราคาแพง
ครับ value ราคาแพง
ไม่แต่แต่ในแง่ความผูกพันแล้ว รถแบบนี้มีสร้างความผูกพันกับเขาเขาไม่ได้แคร์ถึงเรื่องว่าจะต้องมีราคาหรือได้รับความนิยมอะไรเลยความคลาสสิกใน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 คุณค่าของมันเองสำคัญสำหรับเขามากเขาก็เลยนำเข้ามาเอง
ครับ โอ้คันนี้สวยครับ
นี่เป็น เอ็มจี บี อีกคันหนึ่งครับ สี British Racing Green นะครับของคุณปีเตอร์
ครับ ฮะ ฮะ
นะ
พอเป็นสีแบบ Racing Green เนี่ยจริงๆเป็นสีเหมือนกับว่า signature ของแบรนด์เขาเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องก็ก็ตามชื่อเลยครับ British Racing Green
ครับ
อ่าก็เป็นสีเขียวสำหรับรถแข่งของอังกฤษ
ครับ
โดยเฉพาะซึ่งต้นกำเนิดของการมีสีแต่ละสีเนี่ยแต่ละชาติจะมีสีในการแข่งขันของตัวเองครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีชาติอังกฤษเนี่ยไปเริ่มแข่งขันทีหลังหลังจากที่สีประจำชาติของอังกฤษในธงอังกฤษเนี่ยทั้งเหลืองไอ้โทษทั้งน้ำเงินขาวแดงถูกเลือกใช้ไปหมดละ
ครับ
น้ำเงินนี่โดยฝรั่งเศสขาวนี่เป็นอเมริกา
ครับ
แดงนี่เป็นอิตาลี อ่าถ้าผมจำไม่ผิดคือเป็นไหน
อ๋อ มันครบหมดแล้ว
ใช่ครับ
กลายเป็นว่า
เขาเขาก็เลยเอาสีที่เป็นสีเขียวมาจากไอริช เป็นสีของของไอร์แลนด์นะครับสีประจำที่เราทราบกันอยู่ดีว่าพวกไอร์แลนด์เขาใช้สีเขียว
อ๋อ ครับ ครับ
ก็เลยเลือกสีนั้นมาใช้ด้วยเป็น British Racing Green
อ๋อแล้วถือเป็นสีไฮไลท์ที่แบรนด์รถอังกฤษที่แบบ
มักจะต้องมีสีนี้อ่าเสมอเสมอครับ
อ่าใช่ ครับ ข้างหลังเรานี่
กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์สอง กลุ่มนี้มาด้วยกันรอบนี้ เก้า คัน
ครับ
นะครับก็ เพิ่งมีประสบการณ์กับสนามก่อนหน้านี้ไม่นาน
ครับ
เริ่มติดใจ
อ่า
อพอทำรถแล้วรู้สึกว่ารถต้องต้องได้ออกกำลังเขาขับแล้วเขารู้สึกว่ามันมีความสนุกสนานมีมีเขาเรียกว่าอะไรครับมีประสบการณ์ที่ดีร่วมกันกับรถ
ครับ
อ่าชื่นชื่นชมรถในแบบที่รถได้ได้ได้เป็นได้วิ่ง
ครับ
นะก็รอบนี้ก็เลยมากันแบบว่า full scale ขึ้นมาเป็นเต็มลำเทรลเลอร์แล้วคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเราเราสังเกตนะครับมาในตลาดเมืองต่างประเทศเนี่ย ไม่ใช่ว่ารถเดิมกริบสวยเป๊ะแล้วแพงที่สุดนะไม่ใช่นะครับ
อืม
รถที่มี track history รถที่ตกแต่งมาอย่างถูกต้องเหมาะสมขับดีสมรรถนะดี
ครับ อ่า
จนกระทั่งเอาไปพร้อมลง track ได้บางคันก็เป็นแบบว่า homologate by เอฟ
ครับ
ไอ เอ ด้วย
ครับ
กลายเป็นว่าพวกอย่างนั้นน่ะยิ่งมีราคา
เพราะว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองของคันนั้น
ถูกมี character ใช่มีเอกลักษณ์
อ่า
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งถ้ามี track record ที่ดีเคยชนะตรงนู้นตรงนี้เคยลงสนามแล้วได้แชมป์
ฮะ ครับ
ยิ่งราคาสูงมาก
เอาละครับมาคันนี้ครับ โอ้
นี่ครับ
รถส่งเต้าหู้เป็นไงครับ
แน่นอนครับส่งเต้าหู้ในตำนานเขาอากินะ
ส่งไปกี่ถาดแล้วครับวันนี้
ส่งไปเยอะแล้วครับผม จะหลุดโค้งอยู่แล้ว
<laughs> เป็นไงครับสำหรับ แปดหก คันนี้ ตอนเริ่มต้นที่แบบเราทำมีคอนเซปต์ไหมฮะ
อ่า
ว่าอยากให้เป็นแบบไหน
จริงๆแล้วเอ่อชอบที่เขาเป็น แปดหก มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นรถส่งเต้าหู้หรือรถของ ดี เค นักดิฟ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยได้ตรงนี้มาก็รู้สึกดีใจอะครับครับผม
Initial D ถือ
ฝันว่าอยากจะได้เขามานานแล้วครับอยากจะ
นี่ไม่ต้องบอกว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้นะแปดหกเนี่ย
อ๋อ ใช่ ฮะ
ก็เขาคงเลือกผมเป็นเจ้าของเขาอะครับก็ผมก็ดีรู้สึกดีใจ
ใช่ใช่ใช่ผมก็เคยผมก็คิดคิดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆว่าแบบรถเขาเลือกเจ้าของ
ครับ
ครับ แล้วก็สภาพของรถกับการเก็บภายใน โอ้โห ชุดเบาะภายในเนี้ยบมากครับคันนี้
<laughs> ครับพี่ก็อืม
ที อาร์ ดี Sport มาเต็มอืม
ที อาร์ดี ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับ คันนี้ก็ ไม่ธรรมดาครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Horn Grille ครับ
ครับ
นะครับ เจ้าของคือพี่อาร์ตครับ สวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
อ่าเชิญครับ
อ่า
เป็นรถเก่าๆ คนแก่ๆ
อ่า
นี้จริงๆ ผมเป็นรถปี เจ็ดสิบ นะครับ แต่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องเอาเครื่อง สามจุดศูนย์ ใส่
อ๋อ
อ่า ก็เพื่อให้มันวิ่งขึ้นไม่งั้นมันจะ
เพิ่มสมรรถนะ
ตรงตรงยุคเขาจะเป็นสองเจ็ดสองจุดสองอ๋อ
อ่า ตรงยุคเป็น สองจุดสอง สองจุดสอง ครับ พยายามทำให้มันแบบดูเข้ายุคสมัยที่สุด แล้วก็ rack หลังคาตอนหลังๆ เห็นคนแบบไปแคมปิ้งกันก็เลย
ครับ โอ้โห เราจะเอา horn grille ไปแคมปิ้งเลยอะครับ
เลย เลยผมเคยขับไป เอ่อบนดอยขึ้นเขาไปเงี้ย แล้วมันไฟมันมืดก็เลยแบบได้ทำไงดีนะแบบจะไปเปลี่ยนไฟซีนอนมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะ
อ่า
ก็เลยแบบอ่ะใส่ไฟอย่างนี้เพิ่มอืม
ครับ
จริงๆมันก็เป็นแนวแรลลี่นิดๆถูกไหมครับ
อ่าเป็นแร
เพราะ
อ่าฮะ
ลลี่สไตล์แรลลี่
Porsche เก้าเก้าหนึ่ง เองเขาก็แรลลี่อยู่พอสมควร
ใช่
ครับ
แต่
อ่า
ตอนแรกแบบมาลุคนี้แบบ rack หลังคาน่าจะเอาออกนะ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะ racing
ไม่แต่จริงๆถ้าถ้าเราเป็นแบบแนว touring แรลลี่หน่อยๆ
อ่า touring
อ่าฮะ
ก็โอเคนะฮะ
ใช่ฮะ
ใช่
มาใส่นี้นี่แหละครับ
คันนี้นี่ไม่ธรรมดาคือคือหลายครั้งเราจะเห็นเบนซ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี แต่งในแนวอ่า Evolution เชิญเจ้าของครับพี่เก่ง
สวัสดีครับ คุณเก่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คอนเซปต์นี้ของพี่เก่งก่อน แนวที่แบบว่าอยู่ดีๆ จับเอา หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี มาทำเป็นแบบนี้
ด้วยความที่ว่าเราเห็นเราชอบแรลลี่ก็เลยเอาไปทำแรลลี่ก่อน แต่พออยู่กับกลุ่มอะครับ ทางคุณนุกก็เลยชวนมาก็ไปวิ่งที่แก่งกระจานมาก่อน
ครับ
รอบหนึ่งก็ all in one คือพอไปแรลลี่ก็ยกขึ้น มาทางเรียบก็กดลง
สุดยอดมาละแล้วที่สำคัญคันนี้เครื่องมันเครื่องเดิมด้วย
เครื่องเดิมครับเอ่อ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แปดวาล์ว
โอ้โห
แต่แต่ไปดู เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง คันนี้วิ่งจะตกใจครับ
<laughs>
ว่าทำไมเป็นได้ขนาดนี้เลย
อ๋อ
ครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ตอบสนองดีมากครับ ช่วงล่างเนี่ยผมยอมรับเลยว่าดีดีกว่าทุกคันที่ขับมาที่ setting มาเลย จะมีข้อเสียคือน้ำหนัก
อ๋อ
ที่เป็นรอง ด้วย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 
body
body และน้ำหนักมันอาจจะหนักเสียเปรียบรถญี่ปุ่น แต
อืม่
ด้วยช่วงล่างชดเชยมาแล้วผมว่าโอเค
พอเวลา set rally แล้วมาอยู่บน track เป็นไงครับ
แรลลี่มันรถมันคือมันต้องเซตกลางๆ เพราะว่ามันทางทุกแบบ
ครับ
แต่ถ้าเป็น racing เนี่ยทางแบบเดียวต้องเซตให้เป๊ะที่สุด
อ๋อโอ้เพราะฉะนั้นมันก็สไตล์กับรายละเอียดแตกต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
โอ้สุดจริงๆครับขอบคุณมากคร
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบัคุณครับพี่เก่งขอบคุณ
บพี่เก่งครับ
ขอบคุณครับคุณนุ๊กครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้มาคันนี้ แซดครับ ถือเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่แบบว่านับรวมในกลุ่มของเรโทรแล้วเนี่ยเป็นเหมือนแบบ สุดยอดอยู่บนหัวเลย
ใช่อันจริงๆเนี่ยได้เพิ่งได้มาช่วงกลางปีครับรถคันนี้ใช่คือยังเป็นเดิมๆของเขาอยู่เลยยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม
ใช่ อ่า อ่า อ่าแต่ว่าก็วิ่งสนุกสนานอยู่
ก็วิ่งสนุกดีครับอันนี้ก็คือต้องพยายามเนี่ยจริงๆอ่ะอยากจะมาหาเพื่อนเพราะว่าอยากจะคุยเรื่องเครื่องเพื่อที่แบบเออจะหาเครื่องเดิมได้ที่ไหน
อ่า
อ๋อ
เออ
มาสวยมากครับสภาพ body ก็ยังสวยอยู่มาก
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผม รอติดตามดูเวลาครับตอนนี้
ครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วิ่งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี้เมื่อสักครู่ผมเห็นพี่หนูนำเอา สามสองแปดลง track แล้วเป็นไงบ้างครับ
<laughs> สนุกดีครับก็ขับ
สนุก
ขับสนุกสนุกไปงั้นแหละเพราะว่ารถพวกนี้มันก็คงไปสู้กับพวกรุ่นใหม่ๆเขาไม่ได้
ครับ แต่ผมได้ยินเสียงท่อทูบี้มาตั้งแต่หัว
เออมัน
ก่อนเข้าทางตรงเลยนะครับ
มัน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 ดังอะแต่มันไม่แรงหรอก <laughs>
เน้นเพราะเน้นเพราะ
เออเราเสียงเสียงหวานไว้ก่อน
เสียงหวานมากครับ
อ่าแต่ feeling มัน feeling มันแบบนะพี่รับโสตประสาทรับความรู้สึกมันก็สนุกแล้วใช่
ใช่ คราวนี้เลยเอาโลตัสมาให้ลูกชายขับ
เออ
แล้วผมก็ขับคันเฟอร์รารี่แทน
อ๋อ
อ่า
อ๋อครับ
เป็น match พ่อลูกเดี๋ยวต้องดูเทียบเวลากันว่าคุณพ่อวิ่งเท่าไหร่คุณลูกวิ่งเท่าไหร่
ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดู transponder อยู่ครับว่าสองคันนี้เวลาเป็นยังไง
ไม่ขับเร็วหรอกก็คือขับขับไป
แน่
เราชิวๆฮะเอาบรรยากาศเอาสนุกเอามิตรภาพ
เรื่อยๆชิ วๆ งานเขาจัดสนุกคราวที่แล้วเนี่ยชุดนี้คราวที่แล้ว
สุดเลยใช่ครับมา
อ่า
เออนี่มางานเขานี่แหละ
เอเชียนเลอมังซีรีส์กันเมื่อ
ครับ
เออ
เมื่อตอนต้นปี
ครับ
ก็พี่หนูก็มากับเราด้วยขอบขอบคุณพี่หนูมากนะครับขอบคุณครับพี่
ครับ ครับผม ตอนนี้เนี่ยกลุ่มกำลังจะออกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในเรื่องของบรรยากาศนะครับกับรถที่เราไล่ดูมาทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ยุค
ครับ
ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
แปดสิบ เลยนะครับว่าเขาลงไปบนแทร็กแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ใช่ครับ